PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ กลับมาลงลึกในเนื้อหาที่เราสนใจกันต่อนะครับ หลังจากคราวก่อนเราว่ากันเรื่อง BioInk กับเทคนิคการพิมพ์ไปแล้ว วันนี้เราจะมาขยับไปอีกขั้นที่สำคัญมากๆเลย คือเรื่องการออกแบบแล้วก็การสร้างแบบจำลองโครงสร้างเนื้อเยื่อ ก่อนจะพิมพ์จริงกัน เอ่อแหล่งข้อมูลเราก็มาจากเอกสารการเรียนรู้หัวข้อนี้โดยตรงเลยครับ มาลองแกะดูกันครับว่า วิศวกรกับนักชีววิทยา เขาทำงานร่วมกันยังไง ในการสร้างสิ่งที่เรียกว่านั่งร้านหรือโครงสร้างพื้นฐานให้เซลล์เนี่ย ก่อนจะพิมพ์ออกมาจริง ๆ
ค่ะ จริงๆ สิ่งที่น่าสนใจมากตรงนี้คือ มันเป็นจุดที่ศาสตร์หลายแขนงมาเจอกันจริง ๆ ค่ะ ทั้งความรู้ทางชีววิทยาเอง เรื่องคุณสมบัติวัสดุที่เราใช้ แล้วก็หลักการทางวิศวกรรมด้วย เป้าหมายหลักๆ เลยก็คือสร้างนั่งร้านหรือ scaffold ที่มันเอ่อเหมาะสมที่สุดสำหรับเซลล์และเนื้อเยื่อที่เราต้องการจะสร้างขึ้นมาค่ะ ไม่ใช่แค่รูปทรงภายนอกนะคะ แต่รวมถึงสภาพแวดล้อมเล็ก ๆ ข้างในนั้นด้วย
คำว่านั่งร้านนี่ผมว่าเห็นภาพชัดดีนะครับ มันเหมือนเป็นโครงให้เซลล์มายึดเกาะมาเติบโต ซึ่งแน่นอนว่าต้องเข้ากับร่างกายได้ ต้องย่อยสลายได้ แต่เหมือนว่าจุดที่เอกสารเน้นมากๆ คือเรื่องการถ่ายเทมวลสาร ใช่ไหมครับ อันนี้เหมือนเป็นคอขวดสำคัญเลยหรือเปล่าครับว่าเซลล์ข้างในมันจะรอดได้ยังไง
ถูกต้องเลยค่ะ การถ่ายเทมวลสารนี่คือหัวใจสำคัญเลย ถ้าออกแบบตรงนี้ไม่ดีเซลล์ก็อยู่ไม่ได้ มีหลักการสำคัญสำคัญอยู่ สาม อย่างค่ะ ที่ต้องคำนึงถึง อย่างแรกเลยคือความพรุนหรือ porosity ค่ะ พูดง่ายๆก็คือสัดส่วนพื้นที่ว่างในโครงสร้างนั่งร้านที่เราทำขึ้นมานะคะ
อ๋อ คือต้องมีช่องว่าง
ใช่ค่ะ ถ้ามันตันหมดเลย สารอาหารออกซิเจนก็เข้าไปเลี้ยงเซลล์ข้างในไม่ได้ แล้วของเสียที่เซลล์สร้างขึ้นก็ระบายออกมาไม่ได้เหมือนกัน เซลล์ก็จะตาย แต่ในทางกลับกันถ้าเราทำให้มันพรุนมากเกินไป โครงสร้างโดยรวมก็อาจจะเอ่อไม่แข็งแรงพอจะรับน้ำหนักหรือทำหน้าที่ทางกลของมันได้ค่ะ ตรงนี้ต้องหาจุดสมดุลจุดแรก
เข้าใจครับ แล้วแค่มีรูพรุนอย่างเดียวคงไม่พอ ขนาดของรูเองก็สำคัญด้วย
แน่นอนค่ะ ขนาดรูพรุนหรือ pore size นี่มีผลโดยตรงเลย ทั้งกับการที่เซลล์จะเคลื่อนที่เข้าไปได้ไหม จะยึดเกาะได้ดีหรือเปล่า จะรวมกลุ่มสื่อสารกันยังไง แล้วที่สำคัญมากๆ คือ มันมีผลต่อการสร้างเส้นเลือดใหม่หรือที่เรียกว่า vascularization เพื่อส่งสารอาหารลึกลงไปในโครงสร้าง และมีผลต่อการที่เซลล์จะสร้างส่วนประกอบรอบๆ ตัวมันเองหรือ อี ซี เอ็ม ด้วยค่ะ
หมายความว่าเนื้อเยื่อแต่ละแบบก็ต้องการขนาดรูไม่เท่ากัน
ใช่เลยค่ะ อย่างเช่น ถ้าเราจะทำกระดูก อาจจะต้องใช้รูพรุนขนาดประมาณ หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย ไมโครเมตร เพื่อให้เซลล์สร้างกระดูกทำงานได้ดี แต่ถ้าเป็นกระดูกอ่อน รูอาจจะเล็กกว่านั้น อาจจะแค่ ยี่สิบถึงสองร้อย ไมโครเมตรก็พออะไรแบบนี้ค่ะ
โหละเอียดเหมือนกันนะครับ แล้วมีรูพรุนขนาดเหมาะสมแล้วต้องเชื่อมกันด้วย ไม่งั้นก็เหมือนเป็นห้องห้องที่ไม่มีทางออก
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นั่นคือหลักการที่ สาม การเชื่อมโยงถึงกันหรือ interconnectivity รูพรุนมันต้องเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายค่ะ ไม่ใช่แบบเป็นรูตันๆ แยกส่วนกันไป นึกภาพง่ายๆ เหมือนระบบท่อน้ำในตึก ถ้าท่อมันไม่เชื่อมกันทุกชั้นทุกห้อง น้ำก็ไปไม่ถึง เซลล์ก็เหมือนกันค่ะ การเชื่อมต่อที่ดี จะช่วยให้สารอาหาร ออกซิเจน ไหลเวียนไปทั่วถึง เซลล์กระจายตัวได้ดี แล้วก็เอ่อเครือข่ายหลอดเลือดก็จะพัฒนาไปตามช่องทางเชื่อมต่อพวกนี้ได้ด้วยค่ะ นี่เป็นความท้าทายสำคัญเลยในการออกแบบ
โอเคครับ พอเข้าใจหลักการทางชีววิทยาพวกนี้แล้วคำถามต่อมาคือ แล้วเราจะสร้างโครงสร้างให้มันมีรูพรุนขนาดพอดีเป๊ะ เชื่อมกันเป๊ะๆอย่างที่เราต้องการได้ยังไง ตรงนี้แหละที่เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีบทบาท ผ่านสิ่งที่เรียกว่า แคด แคม ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แคด แคม นี่เป็นเครื่องมือสำคัญเลย แคด หรือ Computer Aided Design ก็คือการใช้ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์มาช่วยออกแบบ สร้างเป็นแบบจำลอง สาม มิติขึ้นมาก่อน ในโปรแกรม แคด เนี่ยเราสามารถกำหนดได้หมดเลยค่ะ ทั้งรูปทรงภายนอก โครงสร้างภายในแบบละเอียดมากๆ ว่าจะให้รูพรุนขนาดเท่าไหร่ เรียงตัวแบบไหน เชื่อมต่อกันยังไง
แล้ว แคม ล่ะครับ
ส่วน แคม หรือ Computer Aided Manufacturing ก็คือกระบวนการที่แปลงแบบ แคด ที่เราออกแบบไว้นั่นแหละค่ะ ให้กลายเป็นชุดคำสั่งที่เครื่องพิมพ์ชีวภาพหรือ Bioprinter เข้าใจได้ ปกติจะเป็นไฟล์ที่เรียกว่า G-code ที่จะบอกเครื่องพิมพ์ว่าต้องขยับหัวพิมพ์ไปทางไหน ฉีดวัสดุ Bio-ink ตัวไหนปริมาณเท่าไหร่ ตรงตำแหน่งไหนในแต่ละชั้นๆ จนสร้างออกมาเป็นโครงสร้างสามมิติจริงๆ ตามที่เราออกแบบไว้ใน แคด ค่ะ
ที่น่าสนใจคือเห็นว่ามีการใช้ภาพถ่ายทางการแพทย์อย่าง ซี ที หรือ เอ็ม อาร์ ไอ มาช่วยในขั้นตอน แคด ด้วย ตรงนี้มันทำให้การรักษามันเฉพาะเจาะจงกับคนไข้แต่ละคนได้มากขึ้นเยอะเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นจุดที่น่าตื่นเต้นมาก ทำให้เราสร้างสิ่งที่เรียกว่าแบบจำลองเฉพาะบุคคลหรือ patient specific models ได้จริงๆ กระบวนการก็คือเราเอาภาพถ่ายอย่าง ซี ที scan ถ้าเป็นกระดูกหรือ เอ็ม อาร์ ไอ ถ้าเป็นเนื้อเยื่ออ่อน มาเข้ากระบวนการที่เรียกว่า image segmentation เพื่อเอ่อแยกเฉพาะอวัยวะหรือส่วนที่เราสนใจออกมา พอแยกออกมาแล้วก็แปลงเป็นไฟล์สามมิติอย่างเช่นไฟล์ ดอท เอส ที แอล ที่นิยมใช้กัน แล้วก็เอาไฟล์รูปทรงของผู้ป่วยคนนั้นจริงๆเนี่ยมาเป็นพื้นฐานในการออกแบบนั่งร้านในโปรแกรม แคด ให้มันพอดีกับกายวิภาคของเขาเป๊ะๆเลย
มีตัวอย่างไหมครับพอจะนึกภาพออก
อย่างเช่น คนไข้ที่กระดูกกะโหลกเสียหายจากอุบัติเหตุ เราก็เอา ซี ที สแกนของเขามาสร้างโมเดลสามมิติของส่วนที่เสียหาย แล้วก็ออกแบบนั่งร้านกระดูกชิ้นใหม่ให้มีขนาดรูปทรง พอดีเป๊ะกับช่องว่างนั้นเลยค่ะ
โหสุดยอดเลย แต่ก็คงมีความท้าทายอยู่บ้าง
ก็มีค่ะ ทั้งเรื่องความแม่นยำในการแปลงภาพเป็นโมเดล เวลาที่ใช้ในการประมวลผลออกแบบ แล้วก็ค่าใช้จ่ายหรือการเข้าถึงเทคโนโลยีพวกนี้ก็ยังเป็นประเด็นอยู่ค่ะ
ก่อนจะไปถึงขั้นพิมพ์จริงออกมาเนี่ย ได้ยินว่าเดี๋ยวนี้มีการใช้คอมพิวเตอร์ช่วยจำลองทดสอบแบบก่อนด้วยเหรอครับ มันช่วยอะไรได้บ้างครับตรงนี้
มีค่ะ เป็นขั้นตอนที่ช่วยได้เยอะเลย เรียกว่าการจำลองทางคอมพิวเตอร์ หรือ computational modeling ช่วยให้เราทดสอบแบบจำลองเสมือนจริงก่อนจะไปพิมพ์จริง ลดการลองผิดลองถูกกับวัสดุหรือเซลล์จริง ๆ ได้เยอะ ที่ใช้บ่อยๆ ก็จะมี เอฟ อี เอ หรือ Finite Element Analysis อันนี้ใช้วิเคราะห์พฤติกรรมทางกลค่ะ ดูว่าโครงสร้างที่เราออกมาเนี่ย มันแข็งแรงพอไหม จะเสียรูปตรงไหน รับแรงได้แค่ไหน แล้วก็มี ซี เอฟ ดี หรือ Computational Fluid Dynamics อันนี้ใช้วิเคราะห์การไหลของของเหลวค่ะ ก็คือจำลองว่าสารอาหาร ออกซิเจน มันจะไหลเข้าไปในโครงสร้างนั่งร้านได้ดีแค่ไหน ทั่วถึงไหม มีจุดไหนอับที่ของเสียอาจจะสะสมหรือเปล่า อะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ เหมือนทดสอบในคอมก่อน ถ้าผลไม่ดีก็กลับไปแก้แบบใน แคด ใหม่
ประมาณนั้นเลยค่ะ เคยมีเคสที่จำลอง ซี เอฟ ดี แล้วพบว่ารูพรุนแบบหนึ่งที่ดูเหมือนจะดีในแง่โครงสร้าง แต่พอจำลองการไหลแล้ว ปรากฏว่ามันสร้างจุดบอด ที่สารอาหารไปไม่ถึงเซลล์ส่วนลึกๆข้างใน ก็ต้องกลับไปปรับดีไซน์ใหม่ค่ะ ช่วยประหยัดเวลาและทรัพยากรได้เยอะ
แสดงว่ากระบวนการทั้งหมดตั้งแต่ใช้ แคด ออกแบบ ใช้ แคม วางแผนการผลิต แล้วก็ส่งไปให้ Bioprinter พิมพ์ออกมาจริง ๆ เนี่ย มันเชื่อมโยงกันหมดเลย ที่เรียกรวมๆว่า Computer Aided Fabrication หรือ แคฟ นะครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นการเอาเทคโนโลยีดิจิตอลมาช่วยในกระบวนการผลิตทางชีวภาพ ทำให้เราสร้างโครงสร้างที่ซับซ้อน แม่นยำ แล้วก็ทำซ้ำได้ตามแบบที่เราต้องการเป๊ะๆค่ะ
ครับ สรุปแล้ววันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมเลยนะครับ ตั้งแต่หลักการพื้นฐานทางชีววิทยาที่สำคัญมากๆในการออกแบบนั่งร้าน ไม่ว่าจะเป็นความพรุน ขนาดรูพรุน การเชื่อมต่อถึงกัน ไปจนถึงเครื่องมือดิจิทัลอย่าง แคด แคม ที่เข้ามาช่วยสร้างแบบจำลองที่ซับซ้อน การใช้ภาพถ่ายทางการแพทย์เพื่อสร้างความเฉพาะเจาะจงกับผู้ป่วยแต่ละคน และก็ยังมีการจำลองทางคอมพิวเตอร์เพื่อทดสอบก่อนสร้างจริงอีก แล้วทั้งหมดนี้มันก็หมายความว่าเรากำลังก้าวหน้าไปเรื่อยๆ ในการสร้างโครงสร้างทางชีวภาพ ที่เลียนแบบธรรมชาติได้ใกล้เคียงขึ้น ซับซ้อนขึ้น แล้วก็ตอบโจทย์เฉพาะบุคคลได้ดีขึ้นมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ซึ่งพอเราเริ่มเก่งขึ้นในการออกแบบและสร้างโครงสร้างที่แม่นยำแบบนี้แล้วเนี่ยคำถามสำคัญหรือความท้าทายลำดับถัดไปก็คือ เราจะทำให้เซลล์ต่างๆ ที่เราใส่เข้าไปในโครงสร้างเหล่านั้นนะคะ มันทำงานร่วมกันประสานงานกันอย่างถูกต้อง จนเกิดเป็นหน้าที่หรือฟังก์ชันของเนื้อเยื่อ หรืออวัยวะนั้นๆ ขึ้นมาจริง ๆ ได้ยังไง การก้าวข้ามจากแค่การสร้างโครงสร้างที่เหมือนจริง ไปสู่การสร้างการทำงานที่สมบูรณ์แบบเหมือนของจริง นี่แหละค่ะ คือโจทย์ใหญ่ที่รออยู่ในอนาคตของการพิมพ์ชีวภาพเลยค่ะ